สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาจากไหนคะจะมาเลี้ยงอะไร
มาจากสปปลาวมาจากเวียงจันทน์
อ๋อ
เลี้ยงอย่างข้าวปุ้นตัวน้อง
ใช่ถ้าอีสานเราเรียกข้าวปุ้นเนาะ
เลี้ยงข้าวปุ้นคนป่วย
นี่ นี่ข้าวเราไม่ธรรมดานะเราผสมข้าวกล้องด้วย
มาเด้อไปสิมากินน้ำนะ
วันนี้เป็นขนมจีนน้ำยากะทิใช่ไหม นี่แม่คนดูหน่อยสิดูความงามเข้มข้นมากและอร่อยนะคะป้าย่า เป็นอย.เรียบร้อยนะคะผ่านจากอย.แล้วนะคะแล้วเรามีผักด้วย
กินก่อนหมู่แล้วเด้บ่ผ่านจังได๋
จ้านะคะจะมีผักด้วยนะคะแล้วพี่ก็จะมีน้ำส้มด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็อะไรนะโรตีสายไหมนะจ๊ะโรตีสายไหม วันนี้พี่ๆน้องๆเราทุกคนได้อิ่มทุกคนนะคะแล้วก็ใครไม่อิ่มมาเบิ้ลได้แต่จะไม่ให้เยอะนะเพราะว่าขนมจีนเนี่ยเวลามันโดนน้ำราดมันจะอืดนะ ไม่อิ่มละเบิ้ลได้นะคะเราจะมีข้าวให้ด้วยนะแต่ไงเอาขอบคุณพี่สักนิดนึงสัก3 ครั้งที่ลูก อีกรอบที่คนเป็นร้อย
หนึ่งสองสาม
อีกรอบอีกรอบ
หนึ่งสองสาม
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะอันนี้ป้าย่าก็ขอเป็นตัวแทนให้อาจารย์หมอสองท่านนะคะขอให้พี่เจริญรุ่งเรืองหน้าที่ในการงานนะคะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะคะคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ทองให้สมปรารปรารถนานะคะ ได้ร่ำรวยแล้วก็มาเลี้ยงพวกเราต่ออีกนะจ๊ะพวกเราก็จะรอจ้ะ พวกเราก็จะรออ่ะกดออกเลยลูกแจกเลยนะจ๊ะ ทำให้เป็นระเบียบนะรับขนมจีนน้ำยาเสร็จ
ใครจะรับขนมจีนเดินมานี่ใครจะเอาข้าวด้วยก็หยิบ
ไปรับ น้ำส้มและขนมให้เรียบร้อยนะคะให้เรียบร้อยนะจ๊ะ อ้าวเดี๋ยวสองคู่คู่นั้นเขาไม่ทานกันเหรอคะ อ๋อรอสุดท้ายเอาว่าแหมมีแฟนใหม่ซะแล้วครูสมจิตเรา <laughs> มีแฟนใหม่ซะแล้ว น่ารักมากเลยเป็นแถวนะจ๊ะแล้วก็เรียงขึ้นมาเนาะ
แจกขนมจีนอย่างเดียวไหม
ถ้าใครไม่เอาข้าวบอกนะจ๊ะ ถ้าเขาได้เพิ่มขนมจีนให้ถ้าใครไม่เอาข้าวขนมจีนด้วยก็ ใส่พอประมาณเนาะ โอเค จ้า จ้าลูกไปขึ้นเลยเรียงนั่งให้เป็นระเบียบนะจ๊ะ แบ่งๆกันมั่งพวกเรามีแบ่งๆกันนั่งมั่งนะ
ถ้าคนไหนมีข้าวด้วยนี่จะให้สองจับนะคะถ้าไม่มีข้าวจะได้สามเนาะ
โอ้วันนี้ป่านุเรา เข้าแถวนะวันนี้เข้าแถวนะคะเดี๋ยวว่าไว้ให้ลูก ได้ดูคลิปนี้เนาะแหม
คนไหนมีข้าวจะได้สองนะคะ
ป่านุได้เข้าแถวด้วยนะคะเข้าแถวกินขนมจีนรับขนมจีนจากเรา
ลากไปเลยแม่ไม่ต้องไปถอยออก
เถิบถาเข้าไปใกล้ๆนะอย่าเพิ่งดึงออกนะเดี๋ยวหกเลอะเทอะนะให้เขาเสร็จ
ถ้ามันดึงออกแล้วมันก็ต้องให้กิน
ไล่ให้เสร็จก่อนเนาะ โอไลไม่ต้องใส่ผักเยอะหรอกลูกบางคนไม่ค่อยกินผักเท่าไหร่ไม่ต้องใส่เยอะลูกนิดเดียวพอ ไม่ต้องใส่เยอะนะลูกลายนิดเดียวพอผักอ่ะ ใครไม่เอาผักก็บอกนะใส่ไปแล้วไปเขี่ยทิ้งนะเอาที่คนกินนะผักเนี่ยท่านไหนใครไม่กินผักบอกเขาเลยนะแต่เราไม่ต้องใส่แล้วเอาไปเขี่ยทิ้งไม่เอา
ไม่เอาข้าวเดินมาเลยนะคะ
นะ ไม่เอาอะไรให้บอกนะจ๊ะ เอาอะไรก็ตามนั้นเลยถ้าใครไม่เอาอะไรบอกนะจะได้ไม่ต้องเอาไปทิ้ง เอาให้ที่คนอื่นเขากินกันน่ะ คนไหนไม่เอาอะไรไม่เอาผักไม่เอาอะไรบอก คนอื่นกินมี
ข้าวไม่ต้องเดินมาเลย
ใครจะกินข้าวผสม ขนมจีนก็อร่อยนะอ้าวใครเอาก็บอกนะจ๊ะ ใครไม่เอาก็บอก จะได้ไม่เหลือทิ้ง เอาหนุ่มด้านนี้ได้ลูกตั้งนี้เลยให้มาเอานี้จะได้ไม่เกะกะไว้ช่วงของ นั่นแหละมันจะได้ไม่หกลูก นี่น้ำปลาอยู่ด้านนี้นะใครจะใส่เค็มก็มาตรงนี้นะ แต่เมื่อแต่ป้ายากินแล้วมันพอดีอ่ะถ้าใครกินเค็มก็ราดน้ำปลาเอง แต่ชิมแล้วก็พอดี แต่คนชอบเค็มนิดนึงอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ปากเนาะ ไหน ขนมอีกโอเค
เอาขนมไหมคะขนมเดินมานี้เลย
เอาไหมเอาไหมใครเอาไหม ใครเอาไหมด้านนู้นได้พี่อยู่ด้านนู้นอยู่นี้นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ใครจะเอาขนมนี่นะขนมปี๊บมีนะพี่เขายืนแจกตรงนี้แล้วเนี่ยใครจะเอาต่อได้อีก
อาร์ตมา
เอาขนมไหมเอาขนมไหมเอาขนมไหม
มันมึงต้องมากินข้าวมันเดี๋ยวมันจะโดนคอมือกู
โอ๊ตเอาไปให้น้องอาร์มใช่ไหมลูกโอเคน่ารักมากเก่งมากเอาขนมไหมขนมเนี่ยลูก เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะดูคนอดกินซะหน่อยประเภทจะเข้าหลังสุดแต่เดี๋ยวดูได้หมดเมื่อไหร่จะหัวเราะให้ แหมแล้วขอสุดท้าย กำลังแหมกำลังแบบดูกำลังแบบคุยกันแบบมีความสุขกันเลยน่ะแหม ดูสิเนี่ย มีความสุขกันเลยอ่ะ มีความสุขนะน่ะแหม เดี๋ยวมาถึงคุณสมจิตเมื่อไหร่บอกว่าหมดหม้อแล้วนะจบเลย มีขนมปี๊บด้วยนะเนี่ยพี่เขายืนแจกอยู่ตรงนี้นะถ้าใครจะเอายื่นถาดให้เขาเลยนะตรงนี้ลูก เอาเนี่ยนมมาลูกนมปี๊บมา ลุงเอาไหมลูกเอาไหมลูกเอาเล่ายื่นถาดให้พี่เขา น่ารักกันมากเลยทุกคนวันนี้โอ้โหยาวไปถึงนู่นเลยนะ เกือบสองไหนไหน
บริจาคค่ะ
เก่งมากแหมสาวเราคนนี้ช่วยงานมากเลยนะเนี่ยถึงจะเป็นคน เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะลูก เผ่าอาคา อาคา <laughs> เผ่าอาคา ก็เป็นเผ่านะอาคาแต่ขยันมากนะฮะไปย่าเรียกให้ช่วยอะไรขยันทำนะช่วยกันทำ เขาอยู่เป็นเผ่าน่ารักมากนะเขาช่วยกัน นะแล้ว พวกพม่าหรืออะไรที่ว่าพูดภาษาพม่าไม่ได้พูดภาษาพม่าแต่พูดไทยไม่ได้นะคะเผ่าคานี่ก็ช่วยพูดให้แปลให้เรียบร้อยเลยนะเก่งมากเลยนะจ๊ะที่นี่เรามีหลายภาษาจ้ะ
ภาษาลาวก็มีด้วย
ใช่ลาวก็มีเอาแหมมีทุกอย่างเราอีสานลาวเหนือใต้นะของเรานี่มีครบ ทุกจังหวัดเลยที่นี่เราเนี่ย
ลาวก็มาด้วย
จากที่เราไม่เคยเป็นภาษาก็จะเริ่มเป็นกับพวกเขาอะไรอยู่คนไหนอยู่นานเราก็เริ่มเก่งไง เราเริ่มเก่งกับเขาแล้วอ่ะไม่ใช่เรา คนที่มาเลี้ยงเราก็ของอะไรนะสป.ลาว น่ะมีแต่คนแบบนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ลาว มาแต่ที่ประเทศลาว
อ๋อประเทศลาว
ลาวจากสปป.
หมอลาวแต่ขนมจีนน้ำยาอร่อยแฮะมันเหมือนกึ่งใต้อ่ะ
ลาว อืม
นะอร่อยอ่ะ
ย่องกินได้นี่แม่ แม่นบ่แม่นย่อง อร่อยแท้
ป๋านุ จะเบิ้ลไหมจ๊ะเบิ้ลไหมจ๊ะเฮ้ยไอ้ย่าชิมแล้วไหนเนี่ยว่า โอเค เยี่ยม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 แหม อย่าลูกได้เห็นหน้าแน่เลยงานเนี้ย น่ารักจริงๆเลย ป๋าเก่งจริงๆเลย ป๋านี่ปังปิ๊บปังปิ๊บปังปิ๊บป๋าปังปิ๊บปังปิ๊บ จ้ากินให้เต็มที่เลยป๋า น่ารักน่ารักนะ เพิ่งมาอยู่ใหม่โอ้โหท่านประธานโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมมีท่านประธานแต่งตัวหล่อแฮะ ป้าแล้วของน้องไผ่อ่ะ ป้าน้องไผ่อ่ะ เหรออ๋ออ๋อ อ๋อ นะครับ นี่ครับรอบแรกยังไม่หมดนะครับรอบแรกยังไม่หมดนะ โหป่านแล้วคุณสมจิตเขา รับประทานแล้วนะคุณสมจิตครับ ถ้าใครเบิ้ลต่อท้ายนะจ๊ะขอให้รอบแรกหมดก่อนนะจ๊ะขอรอบแรกหมดก่อนเลย รอบแรกให้หมดก่อน เดี๋ยวก็มีนะคะ มีจิตอาสาอีก กับ ทั้งลูกน้องและพี่เลี้ยงนะคะ อีก20คนนะคะ ออกทำงานอยู่ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวต้อง ถึงพี่เลี้ยงด้วยนะคะ พี่เลี้ยง คุมงานอยู่ด้านนอกนะคะ ต้องเก็บไว้ให้เขาด้วยนะคะยังไม่กลับมากินข้าวมื้อเย็นไม่ทันเราเพราะงานเขายังยุ่งอยู่ด้านล่างนะคะ เราก็จะนึกถึง จากประเทศลาวนะคะที่ทำกินน้ำยามาเลี้ยงนะคะ เพราะว่าที่นี่เขา เพื่อนฝูงเขามีเยอะนะคะ ที่นี่เนาะ เผ่าอาคา แล้วก็ พม่า แล้วก็ลาวนะคะเขาก็เหมือนพี่น้องกันพูดภาษาเดียวกันนะคะ ก็มาอยู่ที่นี่นะคะ มาเป็นผู้ป่วยรักษา ก็มาดูแลน้องดูแลแม่นะคะ ลูกน่ารักทุกคนเลย แล้วช่วยงานป้าย่าด้วยนะ เก่งมากเลยด้วยของย่าป้าย่าทำงานเกี่ยวอะไรเขาจะช่วยนะคะ จะไปช่วยงานให้พวกเราว่ามารักษาน้องน้องดีขึ้น มารักษาแม่แม่ดีขึ้นนะคะ ลูกที่มาเฝ้าหรือว่าพี่สาวที่มาเฝ้าก็จะช่วยกันทำงานเล็กๆน้อยๆให้ในบ้านเรานะคะ ที่ช่วยทำกันได้ ไม่ใช่ว่านิ่งดูดายนะคะ ไม่ใช่ว่ามารักษาน้องแล้วจะอยู่กับน้องไม่ทำอะไรไม่ใช่นะคะ จะดูแลกันอย่างเงี้ยนะคะ ให้รอบแรกหมดก่อนเนี่ยรอบเบิ้ลมาแล้ว ใครไม่อิ่มเบิ้ลได้นะนี่อันนี้มาแล้วรอบเบิ้ลรอบแรกหมดแล้วใช่ไหม รอบแรกหมดแล้ว พอเลยลูก แจกอันนี้เลยพวกในครัวยังไม่ได้กัน อย่าลืมนะคะกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะคะใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นคนไหนสมัครได้จริงขวามือแล้วลูกตัวเองสามารถกดลดสติ๊กเกอร์ได้นะจ๊ะอีโมจิอย่าเกิน3ตัวนะจ๊ะนี่ดูพวกเราทานข้าวกันจะนั่งกันอย่างนี้นะเป็นระเบียบนะจ๊ะ เวลาทานเสร็จแล้วนะคะจะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือป้าแป๋ว ป้าแป๋วจะช่วยนะคะช่วยด้าน เช็ดโต๊ะแล้วก็ทา เช็ดแอลกอฮอล์เช็ดน้ำก่อนแล้วแอลกอฮอล์นะคะแกจะเป็นคนที่สะอาดมากช่วยกันทำด้านนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะเก็บเก้าอี้นะคะเก็บเก้าอี้ขึ้นข้างบนนะคะเป็นระเบียบเช้าถึงจะเอาลง นะคะอันนี้ต้องทำเป็นขั้นตอนหมด เพราะว่าคุณหมอจะเน้นความสะอาดนะคะเน้นความสะอาดกันทุกคนต้องเน้นความสะอาดกันนิดนึงนะคะอยู่ที่นี่เราจะพูดกันตลอดนะคะเรื่องความสะอาดเน้นไว้ก่อนเลยความสะอาดนะคะ
ช่วยไม่ได้เนาะ
bye bye จ้า bye bye ทุกคนเลย bye bye หน่อยเร็ว โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye โอเค